เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตีตีบานเลยลงข้างนอกแล้วกัน อืมโอ้ย
บวกลงไหนก็ดังไหนก็ดังนี้
เฮ้ยแล้วมันลงไหนวะเนี่ยตูดหมึก ไม่ mark ไม่เฮียอะไรเลย
สุดซอย
<laughs> โอเค เพิ่งมา mark โอ้ที่เดิมเลย สองสี่หกแปดสิบสิบสองโอ้โหเฮียเยอะเกินเครียดนะ ฮัลโหล ไอ้เฮีย ทำมันเป็นเฮียอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยกูอยากรู้
ลงไหนอีกอะ
นี่เดิม
โอ้โหเจ็ดเป็ด
โอ้โห
เป็นที่อะไรกันตรงนี้เลขสี่
กูลงสามรอบ เอ้ยกูบินสามรอบกูก็ต้องลงสามรอบเลยมันเป็นยังไงตรงนี้นี่ ถึงไม่ถึงกูไม่รู้อ่ะแต่ขวามือเต็มเลย
ถึงมะถึงนะถึงลงเลย
ถึงอยู่แล้วแต่แต่ไม่รู้ว่ามันถึงก่อนกูวะเฮ้ยมันเฮ้ยฟ้องมึงถึงก่อน
มีคนวิ่งไปด้วยพี่ก๊อฟ ผมถึงก่อน
แต่มันลงแล้วนะ
ปืนปืน กูได้ปืนแล้ว
ปืนจ้า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตีเข้าไปหน่อย
ข้างหน้าหน้านะ ไอ้เหี้ยมีแม็กเดียว ถามจริง
โอ้โหเจ้าเอ๋พอดี
อยู่ไหนฮะ
นี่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  นี่พี่ก๊อฟนี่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 เลย
มาแล้ว
เจอเลยพี่ก๊อฟขวา โอ้ยตัวหนึ่ง จุ๊บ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 
โล
ยิน
โลโลโลอ้าวทำไมกูคุยไม่ได้วะ มีมีมีอีกมีอีก กี่คุย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับผมนี่ เอาชิบหายแล้วกูหยิบปืนผิดอ๋อหยิบปืนผิดอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ครับ
บอก เชี่ยเกือบไปแล้ว เฮ้ยมันยังเหลืออีกนะเนี่ย
ล่อเกาะสามกูหายไปเลย
มีรถมา หมดหมดหมด
ตลาด
มึงลงตรงนี้อีกแล้วไอ้ตูดมึก <laughs>
<laughs>
เอ้ยไปที่เดิมเลยละกันมึงเป็นที่อะไรกันตรงนี้เนี่ยกูอยากรู้
ดีดีพี่
ของมันเยอะดีนะพี่นะ
โอ้โห
ใช่ของมันเยอะมันฟู
เออ คีย์บอร์ดกูเป็นไร เฮ้ยกูไม่เห็นใครจริงปะเนี่ย
ยิงดิ
เฮ้ย
สวย
เป็นไปได้เลยวะ เออโอเคกูกูยังไม่เห็น
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ฟองกี้ผมกำลังไป
ฟ้องสองตัวเหรอ
ขวานี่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 ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เอ้า โอ้โห มึงบอกกูช้าไป
โอ้ ซ้ายข้างหลังขยะแดงพี่ดิ
นี่แหละไอ้ตรงหน้าประตูก็มี
ซ้ายหลัง
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย อ่ะเฮ้ย
งานหยาบแล้วมึง ไม่น่ารอด
โอเค ไปเลยละกันรอบนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว
There's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.